เฉลิมชัยเจริญกิจครับ รู้ว่าได้หรือเปล่าเนี่ยถึงได้ยกพวกมาขนาดนี้เนี่ย
และนี่นะครับก็เป็นเขาเรียกว่า
รู้ก่อนมั้ยเนี่ย
Popular Vote นะครับ คือเป็นการโหวตของประชาชนนะครับผ่านทางหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับ
ตั้งแต่เดือน
แล้วก็เอส เอ็ม เอส ด้วย
ตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับถึงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับรวบรวมมาปรากฏว่าคุณอ๊อฟนี่ได้ มากที่สุดนะครับ เชิญกล่าวเลยครับ
น้องกระลอกน้อย
ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ อยากบอกว่าตื่นเต้นจริงๆครับน้ำตาไหลเลย <laughs> ก็ต้อง ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณนะครับบริษัท ยู บี ซี Fantasia นะฮะที่ ปลุกปั้นอ๊อฟนะครับมา จนจนจนทำให้อ๊อฟมีโอกาสมาได้รับรางวัลถึงวันนี้ได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคมชัดลึกด้วยครับที่มีข่าวสารให้อ๊อฟมาตลอดตั้งแต่อ๊อฟ เข้าวงการเพลงมานะครับที่สำคัญลืมไม่ได้เลยแฟนคลับครับ <laughs> ขอบคุณทุกๆแรงใจทุกแรงโหวตแรงเชียร์นะครับขอบคุณที่รักกันมา รักกันมาแล้วก็ขอให้รักกันตลอดไปแบบนี้นะครับออฟสัญญาว่า จะมีผลงานออกมาให้ติดตามเรื่อยๆครับผมรักคุณครับ
ผมก็รักคุณครับคุณอ๊อฟ
I love you เหมือนกันนะ ผมรักคุณน่ารักมาก <laughs> เออเอาไปเกลียดเขาทำไมล่ะครับ
อุ้ย
หัวใจผมมีห้องเล็กๆถ้าไม่ถูกสเปคก็ขอเชิญขอเชิญ เข้ามาให้อุ่นให้ใจคุณเพลิดเพลินจะนั่งนอนยืนเดินผมจะบริการ หัวใจผมมีห้องรักๆเป็นคอนโดให้พักมารักไปรักไป ให้คุณเลือกห้องอยู่ได้ตามสบายไม่ครอบครองวุ่นวายแต่ดูแลใจทุกคน หัวใจผมว่าง รอให้คุณเดินทางผ่านมาสู่ใจ ไม่จำกัดว่าลูกเล็กลูกใหญ่ ผมไม่จำกัดว่าจำนวนเท่าไรไม่ได้เป็นชู้รักใครแต่อยากให้รักผมทุกคน พี่คุณเป็นพี่นะพี่นาเดียพลารักกลุ่มลูกทุ่งไทยสาวตัวเมืองไทยอีสานสาวแดนไกลโปรดจะรับผมไว้ฝากน้ำใจของคุณไอ้ หัวใจว่าง รอให้คุณเดินทางผ่านมาสู่ใจ ผมไม่จำกัดว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ผมไม่จำกัดว่าจะหนุ่มเท่าไรไม่ได้จะชู้หลายใจแต่อยากให้รักผมทุกคน หัวใจผมว่าง รอให้คุณเดินทางผ่านมาสู่ใจ ผมไม่จำกัดว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ผมไม่จำกัดว่าจะหนุ่มเท่าไรไม่ได้จะชู้หลายใจแต่อยากให้รักผมทุกคนพี่เอาพี่วุ้นเส้นพี่ยาสาวที่บอกสาวรักนะมารักหนุ่ม Luktung ไทย สาวเหนือใต้อีสานสาวแดนไกลโปรดเธอรักผมไว้กลางห้ามใจของคุณเอ้า หัวใจผมว่าง รอให้คุณเดินทางผ่านมาสู่ใจ ผมไม่จำกัดว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ผมไม่จำกัดว่าจะหนุ่มเท่าไรไม่ได้จะชู้หลายใจแต่อยากให้รักผมทุกคน ขอเสียงให้กับตัวเองหน่อยครับ ก็ด้วยความดีใจนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่อ๊อฟภาคภูมิใจที่สุดอีกหนึ่งวันนะฮะก็เลยมอบเพลงพิเศษอีกหนึ่งเพลงให้นะครับผม เอาเพลงมา
ใจมันไม่เคยเปิดรับใคร ประตูปิดไว้ไม่ต้อนรับใครเลย ใครดีเท่าไร ก็ยังเฉยเฉย ถ้าไม่ใช่เธอ ไม่สนใจ นานเป็นปีที่ยังรอเธอ อยู่อย่างนั้น แม้จะเคยพูดว่าฉัน ไม่ใจเลย เปลี่ยนใจหน่อยได้ไหม โปรดบอกฉันตรงที่หัวใจ อาจไม่ใช่คนที่เธอฝันใฝ่ แต่หมดทั้งห้อง หัวใจ เปิดเอาไว้รอวันที่เธอ จะเปลี่ยนใจ เธอเองก็ยังไม่พอใคร ไม่เจอคนไหนแบบที่ใจ ต้องการ ทำไมไม่ลองเปิดใจ ให้ฉัน หันมามองกัน ได้ไหม เธอ นานเป็นปีที่ยังรอเธอ อยู่อย่างนั้น แม้เธอเคยพูดว่าฉัน ไม่ใช่เลย เปลี่ยนใจหน่อยได้ไหม โปรดมองฉันตรงที่หัวใจ อาจไม่ใช่คนที่เธอฝันไป แต่หมดทั้งห้องหัวใจ เปิดเอาไว้รอวันที่เธอ จะเปลี่ยนใจ ทำไมไม่รู้ที่ไม่มองใครเลย แม้เรื่องเลยมานานใจก็เหมือนเดิม หวังแค่เพียงเธอ เปลี่ยนใจหน่อยได้ไหม โปรดมองฉันตรงที่หัวใจ อาจไม่ใช่คนที่เธอฝันไว้ แต่หมดทั้งห้องหัวใจ เปิดเอาไว้รอวันที่เธอ จะเปลี่ยนใจ
อ๊อฟ ศุภณัฐครับ
นี่คือขวัญใจประชาชนจริงๆ
ยัง ยังยังเคืองอยู่นะอ๊อฟยังเคืองอยู่นะเมื่อกี้ยังไม่ได้หอมแก้มคืนเลยนะ
ฝากฝากไปให้คุณแม่ด้วยครับ
เอาไว้ให้คุณแม่
ขอบคุณครับ
รู้ได้ไงว่าเราเป็นแม่เราเป็น